แฟนเก่าเปิดตัวรักใหม่หน้าคุ้นๆ ธัญญ่าอาร์สยามหนีออกมา 5 เดือนชีวิตดีขึ้นหลังประกาศเลิกฟ้าผ่า ก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นร้อนรับวาเลนไทน์เมื่อมีภาพหวานๆสำหรับนักร้องหนุ่มออฟสุพนัทเฉลิมชัยเจริญกิจกับมินดามีทรัพย์สินทำเอาทัวร์ลงสนั่นเพราะมีชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์หนักถึงเรื่องที่ฝ่ายหญิงเคยตกเป็นประเด็นเรื่องของรักมือที่ 3 ในช่วงที่ออฟและนักร้องลูกทุ่งสาวธัญญ่าอาร์สยามมีข่าวเลิกกันพอดีแต่ถึงแม้เจ้าตัวจะออกมาบอกว่าไม่ใช่ชาวเน็ตก็ยังคงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักพอมีภาพดังกล่าวก็ทำให้หลายคนอยากรู้ว่างานนี้อดีตคนรักของออฟอย่างธัญญ่าคิดอย่างไรบ้างซึ่งทางด้านธัญญ่าเองก็ได้โพสต์ข้อความสั้นๆว่าอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ 5555 โอ้ยอยากหัวจนหลายคนก็โยงไปถึงคู่ของออฟมินดาโดยล่าสุดทางด้านธัญญ่าอาร์สยามเองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นความรักใหม่หลังมีภาพหวานๆกับนักธุรกิจชาวลาวออกมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงเรื่องที่ชาวเน็ตยินดีกับธัญญ่าและแซคซุมแพรอดีตคนรักของมินดาโดยถามว่าเราเปิดใจขนาดไหนก็เปิดใจถึงกล้าเอาลง TikTok หนูเป็นคนปิดอะไรไม่ค่อยเป็นไงตอนแรกหนูไม่ได้อยากจะเปิดหรืออะไรนะแต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่อยากจะปิดเพราะเรารู้สึกว่ามันอยู่โทรศัพท์เราแล้วเราก็อยากจะบอกว่าสถานะตอนนี้เป็นคนที่สนิทแล้วคุยได้ทุกอย่างทุกเรื่องเป็นคนที่คุยแล้วสบายใจรู้สึกว่าปกป้องเราได้เขาดูแลความรู้สึกเราตอนนี้อยู่ในสถานะที่ค่อนข้างอบอุ่นแต่ถ้าเป็นแฟนหนูรู้สึกว่าคำว่าแฟนจะเร็วไปหรือเปล่าเพราะเราก็เพิ่งผ่านเรื่องร้ายๆมาเราเลยอยากคุยเป็นเพื่อนไปก่อนเขาน่ารักดีค่ะน่ารักมากขณะเดียวกันทางด้านนักข่าวถามว่าซีเรียสไหมคนมองว่าเราหัวเราะกับเขาที่เคยบอกว่าไม่ได้เป็นแฟนกันทางด้านสาวธัญญ่าก็บอกว่าหนูจะหัวเราะก็ได้นะไม่เป็นไรทุกคนยังหัวเราะหนูก็อาจจะหัวเราะอีกเรื่องก็ได้ไงอาจจะหัวเราะถูกลอตเตอรี่ก็ได้เพราะหนูถูกบ่อยมากช่วงนี้และเมื่อถามว่าในอนาคตจะสามารถร่วมงานกันได้ไหมสาวธัญญ่าเองก็ตอบว่าคงไม่มีใครจ้างไปออกงาน3คนอยู่แล้ว